เหรียญพ่อคูณนะครับรุ่นเพชรน้ำเอกปี 2536 เป็นเหรียญที่ไม่คิดว่าจะมาแรงณชั่วโมงนี้นะครับ เปรียบเทียบ 2 เหรียญให้ดูธรรมชาติเหรียญที่เหมือนกันนะครับ เหรียญนะครับจะเป็นลักษณะเป็นแอ่งกระทะขอบสันจะตั้งแล้วก็จะค่อยๆ slope ลดลำดับลงไปเหมือนกระทะที่เราใช้นะครับเอียง slope ลงไป เปลือกตาครับบนล่างจะมีความคมชัด แล้วข้างในเปลือกตาจะมีเม็ดตากลมๆนะครับ เป็นลักษณะเป็นเปลือกตากลมๆเจาะลึกลงไปทั้ง2เหรียญเลยนะครับ นี่คือเหรียญที่2เห็นไหมเป็นลักษณะเส้นวงเดือนนะครับ คมๆนะครับในเปลือกตา ผิวพระนะครับ จะมีความเรียบตึงเสี้ยนกระแสวิ่งตามขอบเหรียญครับ เป็นเหมือนกระแสเสี้ยนครับวิ่งนะครับเสี้ยนเล็กๆครับ อีกเหรียญยิ่งชัดเลยเห็นไหมเห็นเส้นกระแสเสี้ยนไหมครับพลิกด้านหลังเหรียญมาครับ ตามขอบเป็นรอยกลึงนะครับ เป็นก้นหอยวงซ้อนๆกัน รอยกลึงนะครับ เหมือนก้นหอยวนซ้อนๆกัน ตัวหนังสือนะครับนะจะเป็นแท่งสันแต่มีความแบนราบ พื้นหนังสือจะมีความแบนเห็นไหม จะไม่อูเหมือนโดนัทนะครับ จะแบนลงไปเห็นไหมพื้นเหรียญจะมีลักษณะผิวเรียบตึง จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ วิ่งตามขอบเหรียญเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งตามขอบตัวหนังสือเหรียญบ้างนะครับนะรูเจาะนะครับค่อนข้างจะปลิ้นเยอะหน่อยนะครับไหมรูเจาะจะปลิ้นค่อนข้างเยอะหน่อย ตัวตัดก็จะเป็นตัดปี3กว่านะครับนะตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาดไป ตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาดไป สวยๆเหรียญหนึ่งก็หลักพันหลักพันต้นๆนะครับนะ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ